สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย
อันนี้มันไอ้นี่
นิลุบล ลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เป็นปลาลูกคอกเต็ม
ตอนนี้
เป็นปลาลูกคอกมานะ
บอส
ได้จักคน
พาศิลปินคนที่สิปล่อยซิงเกิลในปีนี้นะคะ
ปลาลูกคอก
มากราบปู่นะคะ
มันไป มันหายออกไปเหมือนจักคนแล้วล่ะตอนนี้เหลือน้ำกันครบหมดบ่
กับว่าหายในผู้ใดให้
ปลาลูกคอกมีบ่ มันแยกออกไปตัวหนึ่งติหรือจังใด
ประมาณนั้นแหละครับ
ปู่บ่รู้เด้แต่ว่าปู่ว่ามันคือแยกปู่คือว่ามันคือแยก
ผู้จัดการมาผู้จัดการ มาเป็นตัวแทนมาดู
อันนี้ชื่อว่าจังใด
ผู้จัดการรุ่นใหญ่
มานะครับ
มานาเต
แม่นครับ
ผู้จัดการสาวน้อยเสด็จแบน
อันนี้ปู่รู้มันแล้ว พอแล้ว แต่ไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่
ปู่กำลังคุยกับน้องมานะอยู่
ท่านได้ยัง
อันนี้สาอยู่ไหนลูกอันนี้สาอยู่ไหนอันนี้สา
นะคะ
ได้อันนั้นปู่ฝากมาให้ได้ไป
มาลูกมา
ยังบ่ได้อิหยัง
มานั่งเลย
อ้าวบักพระเอกไง
ครับ
ปู่ฝากอัน ว่าแม่ฮักเขาฝากมา
แม่นครับอยู่น้ำผมนะครับที่เอาให้เมื่อนี้แหละ
เอาให้มื้อนี้เนาะ
ครับ
นั่นแหละ อันนั้นก็
จักรจันทร์นี่เลย
ปู่กำลังคุยกับน้องมานะอยู่นะคะ
ปู่ก็บอกเด้อว่า ปู่ให้มาแล้วเขาก็ว่าเขาบ่ได้รับสอบปู่มาตั้งแต่บ้านจนฮอดป่านนี้ ว่าสงสารน้องเขาให้น้องเขาได้เด้อปู่เอาปู่จะไปรู้จักว่าผู้ใดเป็นจังใดก็ให้เขามาถามเอาตัวเนาะปู่ก็ว่าจังซี่
พอผมเข้าบ้านผมก็ไปเลยก็ได้ว่าจะเอาให้ดูมื้อนี้แหละ
ได้แล้วอยู่นำหัวหน้าเนาะ
อยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อเอา
ให้ไปรับเอาอยู่ในนั้นแล้วก็
ปู่กำลังคุยกับน้องมานะอยู่นะคะ
ส่งลูกไปให้เขาแน่
ว่ามีของดีมาให้น้องพร้อมนะคะพี่น้อง
เว้านำเขาแน่ มันเป็นไอ้นี่ที่เขา
ไดมอนด์ไดมอนด์มา
ตัดสุดล่ำสุดรองให้ไอ้นี่ติ หลานปู่ได้นั่น ป้าโทหลานปู่มันก็มาเสียเงินย้อนมึงถึง
<laughs>
ป้าโท ว่ามันเอาอหย่างมากิน
คุยกับน้องมานะนะคะ ไปบักลาไป
ที่ มันบอกร่างอยู่ว่า
น้องเทวดามาแล้วพี่น้อง
มันบอกร่างอยู่ว่า
มีเยเป็นนางฟ้าก็เลยมีน้องเป็นเทวดา
อยาก เอาขนมไปแจกลูกพนาวาก็แล้วแต่เขาความสุขของเขาปู่บ่ได้ว่า
มักไดมอนด์
หลายที่ปูศิลปินขึ้นลูกไม่ขึ้นลูกเก้าสีโคเวอร์หรือสีหยังอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละ ปู่ก็ว่า
ไปไหน
บัดนี้ขั้นมันหลาย แน่นกันอัญญะปันปลาลูกคอกหน่อยเนาะ ปู่ว่ามันเกินแล้ว ปู่ว่ามันเกินแล้ว
ปอมแปมมาเลยปอมแปมมาลูกมา
ถ้าผู้ใดตามห้อยปูตามเส้นทางปูตามเส้นทางบักพระเอกบอสโจ
โอ้หลาย
ทุกอย่างยันแตกแถวพวกเจ้าจะเป็นหนึ่งในจักรวาล หูจักหนึ่งในจักรวาลบ่ ปู่จะให้
เอามาลูกมา
อ้าวจับ เอานักร้องกับลูกเจ้า
น้องไม่เต้ดาวใช่น้องไม่เต้ดาวอ่ะเอามาลูกมา
เอาแนวขีดหัวไหมอยู่ใส่อ้วน เอาสองไปอีกมันจะออกเพลงมากก่อนลูกมาก
พี่วัดมาพี่วัดกับออมแอมเนี่ยพระเอกกับนางเอกต้นละ ตอนนี้จะปล่อยเพลง
อ้วน ครับปูเจิมหนาไหมเอาเนี่ยเจิมมา เจิมหนาให้เขา
ขอเก้าอี้สักตัวหนึ่ง ขอบพระคุณครับ ลูกหลานเอาหยาผ้าครับขันน้ำมนต์มาให้แล้ว
ปูไปเบิ่งช่องไม้น้ำตัวช่องไม้สิปล่อยมืออื่นเพลงไม้ ช่องสาวน้อยลำเพลินที่
บอกเลยบอกเลยบอกว่า ปูเปิดให้แล้วบัดที่นี่ทุกคน ผู้ใดเห็นปูกับ บอกโลดบอกว่าผู้ใดจะมาหามผู้ใดจะมาบาฟ้าใบกับบ่อยู่ ปูจะเปิดให้มันทะลุทะลวงโลด
นี่ ปูสมุนทะลุทะลวงเลยเนาะ
มันเป็นยังไงก็แล้วแต่ มานับมา คือผู้ดีกว่าเก่าแต่
ปังปังทุกคนเลยลูกเต้า ลูกหลาน
ที่ เอา
บริวาร
นี่แหละเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหัวหน้าเสริมให้แล้ว ลูกน้องอยากเสริมแบบใดอยากรออยากสวยอยากรวยอยากดีก็ให้ปฏิบัติตนปฏิบัติตัวให้สมฐานะสมเป็นพระเอกของตัวเอง ผู้ก็ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษานาย
วัดศิวดล
นี่คือลูกเจ้าที่เจ้าทรงเขาลงมาเกิด ผู้จะขออัญเชิญเทวดาเทพไทยเทวาที่ทรงเขาลงมาเกิดแล้ว ตำแหน่งที่เขาได้รับนี้ผู้จะขออัญเชิญบารมีให้พวกเจ้าได้ดูแลเขาติดตามตัวเขาอย่าให้เศร้าอย่าให้ตาทุกสิ่งทุกอย่างให้อย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าไผ ให้พระเอกคิดสิ่งใดจงบังเกิดมีจงบังเกิดมีจงบังเกิดมีนะมะพะทะ ผู้ประกมไก่ผู้ประกวดอยู่เด่น
พี่เข็มกับวรชัยมาเข็มพี่วรชัย
ไปลูกไป
ตอนนี้ปู่
ไปมั่งไปมีไปดีไปงาม
กำลังคุยกับพี่วัดอยู่นะคะ
รวยแล้วก็ให้รวยกว่าเก่าคิดดีทำดี
เข็มกับวรชัยในแข่งกับวรชัย
อามาอายนั่นมา
ไปเป็นน้องมานะ
มันยังคือแข็งคือพ่อ
นั่นน่ะถ่ายเอ็มวีเรียบร้อยแล้ว
มันคือเหลี่ยมยามยาก
โอ้ก็เรียนยากๆเถอะ
ปาดโท
ได้
ฟังปูเวา
เหลี่ยมหยาบหยาบเหลี่ยมหยาบหยาบ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้นน้ำยังไงต้นน้ำ
อยู่น้ำหมู่เราใหญ่ๆ
รุ่นลูกใหม่มาลูก
อยู่น้ำอายอยู่น้ำพีอยู่น้ำน้องอยู่น้ำนงหลายๆ ให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนทุกสิ่งทุกอย่าง โกรธนิดโกรธน้อยอย่าเก็บมาใส่ใจ อย่าเอาขยะมาใส่หัวใจ อย่าเอาสติที่มันบ่ดีมาใส่สมอง
ปู่รู้ปู่เห็นนะคะปู่ก็บอกให้สตินะคะพี่น้อง
ผู้จะเปิดทางให้เจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องในคลิปของวันนี้นะคะ
อยากจะเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ ขอให้เจ้าเป็นผู้ที่มีเมตตา
ทุกคลิปเลยนะคะพี่น้อง
มาตาปิตุนังกตัญญูกตะเวทีตาบุญคุณนี่มันจะนำพาให้เจ้าทรงให้เจ้า ไปปังไปดังคือพวกเจ้าว่าปังปู่ก็บ่รู้จักแต่ปู่ก็ให้พวกเจ้านั้นมีชื่อมีเสียง เสียงไก่เสียงดังคือแม่ง่วงจักจั่นเล่ไล่จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจนะมะพะทะ นี่คือคำที่ปู่เอาให้เจ้าลองว่าเบิ้ง จับจิตจับใจ ว่าสามครั้ง นะมะพะทะ ก่อนขึ้นเวทีให้เจ้าว่าสิ่งนี้เข้าใจยัง เอา ให้มันคักปานนี้แล้วมึงบ่รับเอาไปมึงก็แล้วแต่มึงเนาะ
จำเอาได้เด้อคาถาดี
จับจิตจับใจ
ไปตั้งจิตตั้งใจสร้างวงให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเก่ารุ่นสู่รุ่นเอานั่งลามา
พวงมาลัยบนข้อ
อ้าวน้องโซเฟียหลานสาวคนสวย
11 ปีผู้ ลูกเติมฝรั่ง
ฟังปู่เว้าบัดนี้
ตถาคโตสิทธิชโย
ต้นกาของปู่ปู่ก็บอกว่าต้นกาเดี๋ยวนี้มีต้นกาเขามาหลายในวงการบ่
ไม่ใกล้ได้ประวันเจียวเลย
ครับไปวงนั่นก็ต้นกาต้นนี้ต้นกาต้นกาของปู่เป็นต้นกาต้นแบบ
สิทธิสิทธังสิทธิธัมมังตถาคโตสิทธิชโยเตโชวิจันสิทธิราโชนิรันตรัง
ที่ปู่บอกไว้เรียบร้อยแล้วก็ขอให้พวกเจ้าเป็นต้นกา
สัพพโสติภวันตุเมสิทธิสิทธังสิทธิธัมมัง
ผลิตออกมาให้มันผลิดอกออกผลให้มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้นกาต้นนี้
สิทธิชโยเตโชวิจัน
ปู่ก็ขอฝากเอาไว้
โต นิรันตรัง
ต้นกาต้นใดก็แล้วแต่
เออ
ต้นกาของปู่ต้องเป็นพันธุ์ที่ดี ต้นกาที่ดี บอสโจได้รับมาก็ถือว่าเป็นกาต้นกาที่เลือกแล้วดีแล้วทุกคน
อันนี้บอกปู่กำลังคุยกับน้องโซเฟียนะคะ
บ่ว่าจะเป็นใหญ่เป็นน้อยปู่เห็นอยู่ในนี่ ดีหมดทุกคนลูก
โอ้สาธุให้พี่น้องผู้ว่าดีเบิดไปสาธุพี่น้อง
ปู่บ่ได้ยกบ่ได้ย่อง ดีหมดปู่เห็นนี่ดีหมด
สาธ
บ่ว่าจะเป็นยิ่งเป็นทรายก็ขอให้ต้นกาของปู่ต้นนี้
ุ
ตั้งจิตตั้งใจ
เพียงก็เฮ็ดแล้วเหลือแต่ถ่าย MV ครับ ตอนนี้รายการเวิร์คพอยต์และรายการถ่ายอยู่ถ่ายเพลงออกเพิ่นยังสิพาไปออกรายการ
ปู่บอกแล้ว ปู่บอกแล้วปู่บอกเทิงอุ๋งอิงทุกสิ่งทุกอย่างเขาล่ออยู่พวกเจ้าพวกเจ้าจะไปคว้าเอาธงชัยที่พวกเจ้าปักไว้หรือบ่นั้น ขึ้นอยู่พวกเจ้าที่จะไปเดินไปแล้วก็ไปหยิบเอาธงชัยไปชูธงขึ้นยอดภูเขายังเขาเอิญภูเขาพีระมิดที่เขาเอิญนั่นแหละปู่อยากให้พวกเจ้าซอยกันจังสันบ่แม่นจะ ให้ตั้งแต่หัวหน้าพวกเจ้าก็ต้องคิดตามนำกระดูกเด้อ
ไปโซเฟียลูก
สาธ
ไป
ุ
ไป
นะตอนนี้ก็ไป
นี่แหละนี่แหละ
อ้วน
มาลงมา
เดี๋ยวตาอ้วนจะมาทั้ง
นางเอกมาพี่ออมแอมมา
อันนี้ไพ่กอ
ผมยกมือขึ้น
ออมแอมนางเอก
ดีนิด
มาคือ
ถ่าย MV เรียบร้อย
มาคือผู้ดีกว่าเก่าแท้
เอาไงมาปากจะเลยแบบ
ค่ะ
รวยแล้วรวยอีกมีแล้วมีอีกสิทธิสิทจังสิทธิกัมมังสถาคโต สิทธิชัยโยเตโชนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังโอมสาธุ
ปู่
เอาให้ได้พวงมาลัยล้นคอเด้อ
ก็จะฝากข้อคิดไว้ให้เจ้า ตกมาปีนี้
จ้าลูกหลานจ้า
ให้ตั้งสติ ให้ตั้งหลัก ให้ตั้งฐานะ คำว่าตั้งมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเจ้าจะได้มาซึ่งการเลือกตั้งที่เจ้าต้องการ
ทางนี้ ใช่ค่ะหนูเดินออกไป
เงินก็ได้ เสียงก็ได้
ทางไหนก็ได้ ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
หน้าตาก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเจ้า ที่จะเอามาร่วมกัน ให้มันเป็นมัดคือข้าวต้มมัด กินกะบ่หมดจักเทื่อ นี่คือสิ่งที่ปู่บอกไว้ ขอให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจ
ผมกำลังคุยกับน้องออมแอมนะคะ
ปีหน้าสิให้เจ้าก่อนไงเจ้าสิได้ทางใดลูก มีว่างอิหยังไว้บ่ ก่อนใหญ่ปีหน้าสิมาถึง
โอ
ปู่ก็ขอยก้ก่อนนี้ให้เจ้าเด้อ
ก่อนใหญ่ปีหน้าสิมาถึงน้องออมแอมค่ะพี่น้อง
เจ้าสิได้ย้อนความดังความหยังเจ้าก็บ่จัก ขอให้เจ้า
ฝากเป็นกำลังใจค่ะเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลก์กดแชร์
เอานิสัย เอาความเย็น อย่าไปเอาความร้อนเข้ามาถึงในโต
เป็นกำลังใจให้กันนำแหน่ก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวไป ออกมือใดนี่ 3 แล้วก็ 24
มันบ่ได้หลังนะ